สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับกระต่าย Channel มื้อนี้มาพ้อกับเมนู ปลาแซลมอนราดน้ำปลาร้ายั่วๆจ้า นี่เป็นครั้งที่สองเด้ที่แบบกินครั้งแรกบ่ work แต่ว่าคลิปนี้จัดให้ตามคำขอ FC จาก TikTok เด้อจ้า ก่อนสิไปกินกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อมาบ่รู้สิเป็นจั่งใดมาลองกันเบิ่งวาซาบิก็ได้มาที่เขาแถม เดี๋ยวจะใส่ไปเลยนะจ๊ะ มามามา คือจะผ่านบ่เนาะแต่น้ำยำแบบยั่วมาก แซ่บใส่วาซาบิก่อน ได้อยู่ มันย้อยค่อยหากระดาษ อันนี้ตอนน้อยๆ ไม่คาวเด้อ วาซาบิ คะน้า คะน้าหน่อย วาซาบิค่อย อะไรเนี่ย คลิปนี้จัดให้ตามคำขอ FC แซลมอน แบตก็จะหมด ต้องฟ้าวกินละแบตหมด เดี๋ยวคลิปตัด โอเคอยู่ ผ่าน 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 จิ้มเยอะๆ ชิ้นหนาๆ ใหญ่ๆ แต่ให้แบบเทียบกันแล้วเนาะ มักกุ้งมากกว่า จัดให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ผ่าน ก่อนสิไปกะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ